ก็จะอยากมาเว้าแนวทางการทำสวนของผม คือผมวางแผนไว้เนี่ย มันจะมีอยู่หัวข้อหลักๆ คือสามข้อครับ คืออันแรกคือความปลอดภัย คือเรากินผักเนาะ อันดับแรกคือความปลอดภัย ผักต้องปลอดภัยก่อน คือข้อสองคือความงาม พอเราทำขาย ทำขายมันก็ต้องมีความงาม ถ้าบ่งามคนก็บ่ซื้อ ข้อสามคือมันก็ต้องผักต้องแซ่บ ต้องอร่อยด้วย ก็สามข้อหลักๆ ที่เราสิพัฒนาให้มันไปเรื่อยๆ อีก 10 ปี หรือว่าอีกจักปีก็บ่รู้ครับ แต่ว่าคือเราจะยึดมาตรฐานสามข้อนี้ไว้ แต่หัวใจสำคัญก็คือความปลอดภัย คือลูกค้ากิน หรือคนซื้อไปก็สิได้บ่เป็นอิหยัง แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องว่าเราต้องมีความงามด้วย ถ้าผักบ่งามก็บ่มีไผซื้อเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ